ที่สถานีบ้านโตกที่ที่สถานบ้านโตผู้โดยาที่มีความประสกค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโตกตอรวจสอบของข้อาระของข้าที่เรียกรถขึ้นหรือลงจากขบวนรถทางาราสีร้านซ้ายของขบวนรถนั่งรแลวมาตจอางาราที่ทางข้าวขึ้นลงจากขบวนรถ ขบวนรถสอบเที่ยสถานีบ้านโป่งในชาน <ım S 2> ิลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถเกื่ยว่พิเศษทัศนารัฐขบวนที่สามหนึ่งต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอธิวาสสุดปลายทางสถานีชุมทางขานใหญ่ค่ะขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรีสถานีเชรบุรี สถานีบัวิบเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเ,เดินทางขอให้ผู้โดยสารท่านเดินทา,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 างสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและบบสนุนที่ว่าในการเดินทางครั้งต่อไปาการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีขอขอบคุณค่ะ